รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate The First Ultimate The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต Drip Travel
สำหรับผม Iran ผมว่าเป็นประเทศที่ เกิดชาตินี้เราจะได้มาไหม สำหรับผมผมว่า Iran เราไม่ค่อยได้ยินชื่อนี้เท่าไหร่คนอื่นๆเวลาที่รู้ว่าต้องได้มาเนี่ยคนอื่นก็จะบอกตลอดว่ามันสงบปะวะสถานการณ์เป็นยังไง ผมเกรงเราไม่รู้ไม่รู้เลยว่าประเทศที่เคร่งศาสนาเนี่ยเขาปฏิบัติตัวยังไงเขาปฏิบัติกับคนที่นับถือศาสนาอื่นยังไงเราไม่รู้ว่าเราจะวางตัวยังไง แต่พอมาที่นี่ทำให้เราลืมไปเลยลืมเรื่องความแตกต่างทุกอย่าง จุดเริ่มต้นเราจากกรุงเทพด้วยสายการบินมาฮานนะเราก็มาลงที่กรุงเตหะรานก่อนขึ้นเครื่องจากเตหะรานไปลงอิสฟาฮานจากนั้นก็ไปที่เมืองชีราส แล้วทุกๆที่ที่ผมไปเนี่ยจะมีประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่ในทุกรายละเอียดเหมือนมันเป็นเสน่ห์ที่ผ่านกาลเวลามาเป็นหมื่นปีจนกลายมาเป็นประเทศนี้เลย ประเทศ Iran
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยในเช้าวันเสาร์แบบนี้กับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ สัปดาห์นี้เรายังคงพาทุกท่านออกเดินทางท่องเที่ยวท่ามกลางธรรมชาติของมนต์เสน่ห์แห่งเปอร์เซีย ที่เมืองอิสฟาฮาน ประเทศ Iran ครับ ในเทปนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางไปยังอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวต้องมาเยือน ถือเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่รองรับโดยยูเนสโกที่เรียกกันว่าอิหม่ามสแควร์ครับ ที่นี่เอาแหล่งท่องเที่ยวสำคัญมารวมไว้ถึง สี่ แห่ง สี่ มุม จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นจตุรัสอิหม่าม ซึ่งสถาปัตยกรรมแต่ละที่มีความวิจิตรงดงาม และอลังการอย่างมากเลยแหละครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามพิธีกรของเราไปเที่ยวให้ทั่วสถานที่แห่งนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ครับยังอยู่กับผมนะฮะไมเคิลนะครับที่เดิมครับประเทศ Iran ครับผมในเมืองอิสฟาฮานนะฮะ recap กลับไปสัปดาห์ที่แล้วสักหน่อยครับผมหลายคนที่ยังกังวลนะฮะเรื่องความสงบของที่ประเทศนี้นะครับยืนยันได้เลยนะครับว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับผมแล้วก็คนที่นี่ต้องบอกเลยว่า friendly นิสัยดีมากๆนะครับมาดูกันว่าสัปดาห์นี้ผมจะพาไปที่ไหนบ้างนะครับไปไหนไม่ไกลครับคุณผู้ชมครับอยู่ตรงนี้แหละที่ผมยืนอยู่ที่นี่ครับคืออิหมัมสแควร์หรือจัตุรัสอิหมัมนั่นเองนะครับผม
ในอดีตจัตุรัสอิหม่ามเคยเป็นสนามแข่งขันโปโลที่สร้างขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งพันหกร้อยสิบสอง ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองอิสฟาฮานในปัจจุบันกลายเป็นแหล่งร้านค้ามากมายและนอกจากนี้ยังมีสถานที่สำคัญต่างๆตั้งอยู่บริเวณจัตุรัสแห่งนี้ครับ
เราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูว่าที่อิหมัมสแควร์แห่งนี้มีจุดท่องเที่ยวไหนที่สำคัญที่น่าไปเดี๋ยวไปเริ่มที่แรกเลยนะฮะมัสยิดอิหมัมครับ ที่นี่คือมัสยิดอิหมัมครับผมซึ่งเป็นมัสยิดที่มีความใหญ่ที่สุดในละแวกนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวไมเคิลครับอาสาพาเข้าไปดูภายในครับว่าจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรครับไปดูกันครับ
ที่จัตุรัสอิหม่ามแห่งนี้มีอีกหนึ่งสถานที่ที่งดงามนั่นก็คือมัสยิดอิหม่ามครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองอิสฟาฮานเป็นผลงานชิ้นโบแดงทางด้านสถาปัตยกรรมแห่งยุคซาฟาวิดสร้างโดยกษัตริย์ซาอับบาสที่หนึ่งเมื่อคศหนึ่งพันหกร้อยสิบสอง จะสวยงามมากแค่ไหนไปชมกันเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับผมเข้ามาเนี่ยผมพามาดูไฮไลท์แรกเลยครับของที่นี่ครับนี่คืออ่างครับผมซึ่งนะครับความสำคัญสมัยก่อนนะครับผมนี่คือหนึ่งในอ่างที่ทำให้เสียงนั้นเกิดการสะท้อนและกังวานมากขึ้นนะครับผมภายในตรงนั้นเขาพูดอะไรเลยครับผม เสียงเนี่ยเรานั่งยืนตรงเนี้ยเราก็ยังสามารถที่ได้ยินเสียงคนที่พูดภายในได้เพราะว่าจะมีอ่างตรงอย่างเงี้ยตั้งแต่ละจุดแต่ละจุดไปรอบมัสยิดตรงนี้เลยนะครับผมความสนุกมากกว่านั้นครับคือหลังจากนั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์นะครับผมเริ่มจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมอ่างแบบนี้ถึงทำให้เสียงนั้นกังวานมากขึ้นได้เขาเลยลองมาขยับอ่างครับผมเปลี่ยนองศาขยับจุดนิดนึงจนสุดท้ายครับผมไม่สามารถกลับไปจุดเดิมได้ทำให้หลังจากนั้นเสียงไม่เกิดการสะท้อนครับผมและก็เลยถูกนำมาใช้เป็นที่ใส่น้ำหวานแต่ในปัจจุบันครับไม่มีการใช้งานครับเป็นพิพิธภัณฑ์ให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมเท่านั้นครับ พามาดูต่อไปครับผมคุณผู้ชมจะเห็นว่าที่โค้งๆด้านหน้าของผมเนี่ยนะครับคนที่นี่เขาจะเรียกว่าไอวานนะครับทุกๆมัสยิดปกติแล้วจะมีไอวานเพียงแค่หนึ่งอันเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าที่มัสยิดอิหมัมแห่งนี้ครับมีไอวานทั้งหมดหนึ่งมีด้านหลังอีกสองด้านข้างสามและด้านหลังของผมไอวานที่ใหญ่ที่สุดครับสี่ครับผมโดยไอวานหลักนะครับผมจำเป็นจะต้องหันหน้าไปสู่กรุงนครเมกกะเท่านั้นครับผม ได้ยินมาว่ามีสิ่งพิเศษอย่างหนึ่งครับคือภายในนั้นครับผมเมื่อผู้อาซานนะครับเป่าประกาศอะไรก็ตามแต่นะครับเสียงจะกังวานไปทั่วเลยนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปพิสูจน์ให้ดูครับผมว่ามันจะกังวานอย่างที่เขาลือกันหรือไม่ครับไปกัน คุณผู้ชมครับถ้าสังเกตตรงพื้นนะฮะจะเห็นเป็นหินดำนะครับผมอยู่จุดเดียวเลยนะครับซึ่งจุดนี้ครับคือจุดที่เสียงจะกังวานมากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราลองเทสกันดูนะฮะนี่ผมพูดอยู่เนี่ยผมก็ได้ยินเสียงแอคโคตัวเองนะ อ่าเดี๋ยวผมลองตบมือนะครับผม นี่ ผมพูดตรงนี้ เหมือนมีไมค์เลยนะครับต้องบอกว่านี่เป็นความอัศจรรย์นะครับผมเป็น ภูมิปัญญาระดับสูงเป็นเทคโนโลยีของสมัยเก่าจริงๆนะครับผมที่ยังไม่มียังไม่มีเครื่องกระจายเสียงก็สร้างนะครับเขาเรียกว่าสร้างมุมสร้างฉากสร้างการสะท้อนต่างๆนี่คือภูมิปัญญาที่อัศจรรย์และน่าจดจำอย่างยิ่งครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกข้างหลังของผมอีกนิดนึงครับผมตามไปครับ นี่ครับผมจุดที่ผมบอกไปนะครับจุดนี้นะครับผมต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องของศาสนานะครับศาสนาอิสลามนะครับผมแบ่งสองนิกายนั่นคือซุนนีกับชีอะห์นะครับผมซึ่งนิกายชีอะห์นะครับผมเวลาที่อิหมัมนะครับหรือผู้นำนะครับนำละหมาดนะครับผมเขาจะไปนำอยู่ด้านล่างนะฮะในความเชื่อที่ว่าเขาต้องแบกรับภาระนะครับของทุกคนที่อยู่ด้านบนนี้ทั้งหมดครับ นี่คืออีกจุดหนึ่งนะฮะที่ผมได้เกริ่นไปตอนแรกนะครับผมว่าทุกวันศุกร์เนี่ยครับผมของชาวมุสลิมนะครับผมจะมาละหมาดพร้อมเพรียงกันนะครับฉะนั้นนะครับผมในวันศุกร์นะครับที่อิหมัมหรือผู้นำนะครับต้องขึ้นไปเทศนาก่อนที่จะทำการละหมาดนะครับเขาก็จะขึ้นไปที่ตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้ครับเขาเรียกว่ามิมบัสครับผมซึ่งสร้างจากหินอ่อนเพียงก้อนเดียวนะครับแล้วก็มาเจาะทำเป็นขั้นบันไดเพื่อที่อิหมัมนะครับจะขึ้นไปเทศนาก่อนที่จะละหมาดใหญ่วันศุกร์ครับ
ช่วงหน้าเรายังคงพาทุกท่านออกค้นหาสถานที่อันงดงามที่ซ่อนตัวอยู่ตามมุมต่างๆ ที่อิหม่ามสแควร์กันต่อครับ บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน ผู้นำด้านประกันชีวิตและสุขภาพ เปิดตัวแคมเปญโฆษณาใหม่ระดับโลก Being a Woman Shouldn't be a Risk หรือเป็นผู้หญิงไม่ควรต้องเสี่ยง ซึ่งเป็นแคมเปญโฆษณาแรก ภายใต้แคมเปญใหม่ Why Should a Future Be a Risk หรืออนาคตทำไมต้องมีความเสี่ยง โดยกลุ่ม แอคซ่า ได้เปิดตัวแคมเปญดังกล่าวพร้อมกันทั่วโลก เพื่อแสดงจุดยืนของแบรนด์ และสะท้อนความหมายที่ลึกซึ้งของเป้าหมายของบริษัท ซึ่งจะเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป และตอกย้ำความมุ่งมั่นในการสนับสนุนด้านความคุ้มครองที่เท่าเทียม ภายในงาน คุณบุปผาวดี โอวราลิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ฝ่ายทรัพยากรบุคคล และภาพลักษณ์องค์กร และสื่อสารองค์กร บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน ขึ้นมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับการเปิดตัวแคมเปญโฆษณาในครั้งนี้ โดยให้ความสำคัญเรื่องความเสี่ยงในด้านต่างๆ พร้อมทั้งกระตุ้นให้ทุกคนเล็งเห็นความสำคัญของความเสี่ยงที่ผู้หญิงต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นความคุ้มครองที่ไม่เพียงพอ หรือต้องเผชิญกับความเสี่ยงมากเกินไป ซึ่งกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต มีบทบาทที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง และลดความเสี่ยงให้กับผู้หญิงทุกคน โดยนำเสนอผลิตภัณฑ์และการบริการที่หลากหลายทั้ง สาม ด้านของผู้หญิง ทางด้านธุรกิจ บริษัทได้ออกแพ็กเกจแผนประกันสำหรับผู้หญิง เพื่อให้ผู้หญิงสามารถรับมือกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ประกอบด้วยแผน She Shield Feel Good และแผน She Shield Save Sure ด้านสุขภาพกับการบริการด้านสุขภาพแบบองค์รวม ผ่านแอปพลิเคชัน Emma by แอกซ่า รวมถึงโครงการแคร์คุณกว่าใคร และบริการให้คำปรึกษาสุขภาพจิต ด้านการออกกำลังกาย ส่งเสริมให้ผู้หญิงออกกำลังกาย ผ่านแพลตฟอร์ม Active ในแอปพลิเคชัน Emma by แอกซ่า ที่ช่วยรวบรวมและประมวลผลสุขภาพการออกกำลังกาย และประมวลผลสุขภาพจากการออกกำลังกาย การควบคุมอาหาร และคอยตรวจเช็คสุขภาพจิตใจ นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากหญิงเก่งทั้ง สาม ท่าน ได้แก่ คุณซินดี้สิรินยาบิชอฟ คุณยิปซีคีรติ มหาพฤกษ์พงศ์และคุณหญิง รัฐาโพงาม ที่มาร่วมพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ในด้านต่างๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงทุกคน กล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกด้วยครับ สำหรับท่านที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแคมเปญ Being a Woman Shouldn't Be Lick สามารถดูได้จากเว็บไซต์ของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต รวมถึงผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตและสุขภาพ และบริการด้านสุขภาพของบริษัท สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ โทร หนึ่งหนึ่งห้าเก้า ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ออกค้นหาเสน่ห์แห่งเปอร์เซีย ดินแดนมรดกโลกแห่งตะวันออกกลาง ที่ประเทศ Iran เดินทางสู่เมืองอิสฟาฮาน ชมความสวยงามของอิหม่ามสแควร์จัตุรัสปิดที่รวบรวมสถาปัตยกรรมสุดอลังการไว้มากมาย ชมความยิ่งใหญ่กับเมืองโบราณโปซิโปลิสที่เมืองชีลาส สัมผัสหนึ่งในสุเหร่าที่สวยที่สุดในโลก Pink Mosque ตื่นตากับที่สุดของศิลปะเปอร์เซีย ที่พระราชวังโกเลสตาน พร้อมเต็มอิ่มกับอาหารมื้อพิเศษ และโรงแรมระดับ ห้า ดาว ออกเดินทางวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน แปด วัน ห้า คืน พิเศษ เฉพาะแฟนรายการ เหลือเพียง หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เพียง สามสิบ ท่านเท่านั้น โทร ศูนย์หกห้า แปดเจ็ดเก้า สามเก้าสามหก
นี่คือตัวอาคารของมัสยิดนะครับ ซึ่งปกติตรงเนี้ยจุดเนี้ยเขาจะใช้ในการละหมาดนะครับ และนี่ครับคือหน้าตาของเมนูพื้นเมืองนะครับ ผมไล่ทีละตัวเลยนะฮะ พระราชวังอาลีกาโปครับ เป็นพระราชวังครับที่กษัตริย์นะครับ ชมการแข่งขันกีฬาโปโลอีกด้วยครับผม เมื่อมาถึง Iran แล้วไม่พูดถึงไม่ได้ครับ นั่นก็คือหญ้าฝรั่นนั่นเองนะครับผม You are so fast. เดี๋ยวผมครับจะพาไปร้านกาแฟที่สวยที่สุดในจัตุรัสอิหมัมแห่งนี้ครับ